แกงเนื้อพริกขี้หนูโรตีเวลาปรุงนะทุกแกงที่เป็นแกงเผ็ดที่ใส่กะทิน้ำตาลมาก่อนแล้วจบด้วยน้ำปลา <laughs> แล้วเมื่อก่อนเขาตบอย่างนี้ เนี่ย มันฟูขึ้นมาเลยทันที
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ไวๆปรุงสำเร็จ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
วันนี้จะทำอาหารที่มันเป็นอาหารโบราณอยู่ในร้านอาหารไทยทุกร้านแล้วก็บางทีเขาก็จะบอกเราว่ามันเป็นอาหารชาววังแต่ความจริงแล้วมันค่อนข้างจะกึ่งแขกขาวแขกมุสลิมนี่แหละครับเพราะมันมีโรตีก็คือแกงเนื้อพริกขี้หนูโรตี ก่อนที่จะทำอะไรเลยนะอย่าลืมนะครับอย่าลืม follow หรือ subscribe นะครับรายการนี้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยไม่งั้นทุกวันเสาร์มันจะไม่กระดิ่งขึ้นมาแล้วก็จะไม่ได้พบผมผมอยากให้เพื่อนๆได้พบผมนะครับก็เขียนชมมาอะไรต่างขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีการทำผัดเครื่องแกง สำหรับยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเมื่อสมัยก่อนเราใช้กะทิสดแล้วหัวกะทิสดทำให้มันแตกมันแต่ตอนนี้เราใช้กะทิเป็น ยู เอช ที ซึ่งมันไม่แตกมันนะผู้ชมเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการทำแบบใหม่โอเคเริ่มเลยนะเอาน้ำมันพืชมานะครับแทนน้ำมันที่จะแตกมันกับหัวกะทิใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะนะครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมเอาอืม เครื่องแกงมันเป็นก้อนใช่ไหมท่านผู้ชมจะทำยังไงให้มันไม่เป็นก้อนท่านผู้ชมก็เอาหัวกะทิใส่เข้าไปนิดนึงแล้วละเลงไม่ต้องใช้ไฟแรงนะถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเครื่องแกงมันจะไหม้ โอเคนี่ไงเห็นไหมมันก็เลยกลายเป็นเครื่องแกงที่เราผัดได้ละเลงได้แล้วก็จะมีน้ำมันนิดหน่อยที่จะช่วย เพิ่มอุณหภูมิของกระทะเข้าใจเนาะ ไม่งั้นก็ หาว่าผมไม่ให้หมดอ่ะผมขายหมดเลยตอนนี้น้ำมันยังไม่พอขอน้ำมันอีกนิดเดียวแต่ว่าอย่าใส่ใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะครับ โอเค แล้วมันก็จะเป็นเม็ดๆออกมาแต่ไฟเนี่ยต้องไฟอ่อนๆเราจะบอกให้ว่ามันสุกเมื่อไหร่เครื่องแกงที่ไม่สุกมันจะเรียกว่าปลา คนโบราณไม่บอกว่าคือเครื่องแกงที่ไม่สุกแต่ความจริงแล้วคนโบราณก็หมายความว่าเครื่องแกงไม่สุกใช้คำว่าปลานะเมื่อสมัยก่อน คุณพ่อคุณชายนาสีบอกว่าไงไหมเฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อด้วย เฮ้ยพ่อเมื่อไอเนี่ยมันสุกเมื่อไหร่เมื่อสมัยทำรายการตอนที่พ่อแปดสิบกว่าๆถ้าจะให้มันสุกเนี่ยพ่อบอกว่าต้องจามไม่จริงไม่จริงดูสีครับสีของเครื่องแกงอ่ะมันจะเข้มขึ้นแต่อย่าให้ไหม้นะไหม้ขมทันทีนะครับแล้วทำไมเราต้องเอาเครื่องแกงมาผัดเอาเครื่องแกงมาผัดเพราะว่าเครื่องแกงของเราเป็นของสดเกือบทั้งนั้นไม่ใช่ของแห้งของแห้งนั่นมันแกงกะหรี่แขกเข้าใจใช่ไหมแล้วมันก็จะเหมือนทำรูรูก็คือสิ่งที่ทำให้น้ำซอสทุกสิ่งทุกอย่างมันข้นแต่ของเราเนี่ยไม่ข้นนะ เพราะว่ามันเป็นของสดอ่ะท่านผู้ชมผัดได้อย่างนี้แล้วนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมเอาหางกะทิแล้วก็เอาเนื้อเนื้อวัวเนี่ยมาสไลด์แล้วต้มจนกระทั่งมันเปื่อยถ้าใช้เนื้อดีๆมันก็ไม่ต้องต้มนะแต่เนื้อดีๆนี่มันกิโลหลายพันเนื้อ เข้าไปในนี้ แล้วก็เร่งไฟเลยครับ นี่ท่านผู้ชม ง่าย นะแต่ตอนนี้ผมอยากให้มันข้นกว่านี้นิดนึงก็เอาหัวกะทิใส่เข้าไปหน่อยนึงที่ดีเนี่ยเวลาผัดอะใช้กระทะเทฟลอนของหัวมะลายเนี่ยมันไม่ติดท่านผู้ชมแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงใส่กะทิเข้าไปนิดไงๆมันก็ไม่ติดแล้วมันก็ไม่ไหม้ไงเข้าใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างของอาหารไทยเวลาเราทำอาหารไทยเนี่ยมันมาจากธรรมชาติหมดขนาดน้ำปลาขวดนี้กับขวดนี้ความเค็มก็ไม่เท่ากันพริกขี้หนูฤดูนี้ก็ไม่เท่ากันน้ำตาลฤดูแล้งกับฤดูฝนความหวานไม่เท่ากันผมก็ขอชิมก่อน อืมมันเค็มแล้วด้วยนะสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก่อนเวลาปรุงนะน้ำตาลมาก่อนแล้วจบด้วยน้ำปลาทุกแกงที่เป็นแกงเผ็ดที่ใส่กะทิแต่อย่าให้มันหวานแล้วเครื่องแกงที่ดีเนี่ยต้องไม่เค็ม มันจะไม่เค็มนี่ไม่มีความหวานเลยสักนิดเดียวผมก็เลยขอใส่น้ำตาลเข้าไปอีกนิดนึง แต่ต้องไม่หวานหวานนะแค่บอกว่าเออมันมีรสหวานนิดหน่อยเท่านั้นเอง อ่า ใช่เลยมาละตอนนี้หรี่ไฟนะครับแล้วที่สำคัญท่านผู้ชมก็ต้องใช้น้ำปลาของทิพรสผมอะไม่ช่างตวงวัดอะ แค่นี้ก็ควรจะพอแล้วล่ะนะครับ อืมเห็นไหม <laughs> อ่าเออไม่เปิดฝาแล้วน้ำปลามันจะออกได้ไงเอาล่ะท่านผู้ชมผมอะจะปิดไฟก่อนแล้วผมยังไม่ใส่พริกขี้หนูเพราะว่าเดี๋ยวมันเสิร์ฟกับอะไรรู้ไหมโรตีผมจะทอดโรตีให้ดูก่อนเพราะฉะนั้นขอย้ายไอ้นี่มานี้นะแล้วก็เอากระทะมาตั้งไฟโรตีต้องทอดด้วยอะไรเนยเนี่ยเนย clarify คือเนยที่เอาไปละลายแล้วแล้วมันแยกตัวระหว่างนมเนยกับน้ำมันเนยนี่คือน้ำมันเนยนะครับรอให้มันร้อนก่อนโรตีที่เขาเสิร์ฟเนี่ยเขาเสิร์ฟสองแบบแบบแรกที่ตลกที่สุดก็คือว่าเราสมัยนี้หั่นเป็นคล้ายๆแป้งพิซซ่าแต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยแขกเขาพอได้ปั๊บเนี่ยเขาตบ แล้วฉีกเป็นเส้นๆแล้วเอาไปจุ่มกับน้ำแกงอ่านี่นะครับโรตี อ่าทอดเลยแล้วผมก็ขอ กระดาษเพื่อมารอง อ่าเดี๋ยวด้วย นี่ ดูน่ากินไหม <laughs> แป้งโรตีกับแป้งมัตตบะอันเดียวกันนะครับแค่มัตตบะเนี่ยเอาไปรีดให้มันนั้นรู้จักมัตตบะใช่ไหมที่มันเป็นคล้ายๆโรตียัดไส้อะอาหารของคนอิสลามเดี๋ยวไปอุทัยธานีผมคงต้องไปกินที่นั่นอ่ะอ่าสวยแล้ว แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอามาทิ้งวางไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมก็ต้องซับ แล้วเมื่อก่อนเขาตบอย่างนี้ เนี่ย นี่เห็นไหมมันฟูขึ้นมาเลยทันทีโอเคไหมหนึ่งอันแล้วเสร็จแล้วนี่ท่านผู้ชมทำให้มันร้อนอีกทีหนึ่งนะพริกขี้หนูเนี่ยโรยตอนที่มันสุกแล้วนะต้องไม่คนเข้าไปในนั้นต้องโรยอ่ะแกงร้อนละจะใส่เข้าไปนิดนึงก่อนก็ได้นะครับแล้วคน แล้วปิดไฟ โอเคนะผมขออนุญาตตัก เรื่องของเรื่องจะเป็นเนื้อหมูก็ได้นะแต่ว่านี่นี่ต้องโรยอย่างเงี้ยครับ ผมไม่เอาก้านออกด้วยนะเพราะเนี่ยชาวบ้านเขากินกันอย่างนี้นี่แหละครับเสร็จแล้วท่านผู้ชม อย่าลืมนะอย่าลืม subscribe อย่าลืม follow อย่าลืม like อย่าลืมแชร์ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งสี่ท่านของผมคือเทพรสไวไวหัวมาลายและบีลัคกี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันเสาร์หน้า เนี่ยเห็นไหมชิ้นอย่างเงี้ยผมก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆซอยมันไปเราอยากได้กลิ่นของน้ำมันของเบคอนคล้ายๆเจียวเบคอนพอมันเริ่มเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่ไข่เข้าไปคุณไม่อยากทำไข่กวนเพราะฉะนั้นคุณใส่ไข่ปั๊บไปแล้วปิดไฟเลยต้องปิดไฟนะไม่งั้นจะกลายเป็นไข่กวน